แจ้งเตือนข่าวเช้าวันที่ 21 ตุลาคม 64 วันนี้เป็นวันหยุดประจำภาคกลางครับ และวันพรุ่งนี้ 22 ตุลาคม 64 ก็เป็นวันหยุดราชการของประเทศไทยเราครับผม โดยวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชครับ จากเดิมที่จะหยุดชดเชยในวันจันทร์ที่ 25 ตุลานะครับ เลื่อนมาเป็นนะครับหยุดชดเชยวันที่ 22 ตุลาคม 64 คือวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับผม ฉะนั้นแล้วนะครับจะทำให้ภาคกลางมีวันหยุดยาว 4 วันก็คือวันพฤหัสนะครับวันนี้ 21 ตุลาคมนะครับ วันพรุ่งนี้ 22 ตุลาคมนะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ 23 24 ตุลาคมนะครับ ภาคกลางหยุด 4 วันรวดครับผม ส่วนภาคอื่นๆนั้นนะครับก็คือหยุด 3 วันนะครับ วันที่ 22 คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันชดเชยวันปิยะ 23 วันเสาร์แล้วก็ 24 วันอาทิตย์นะครับผม ก็หยุดยาว 3 วันครับผม โอเค แจ้งข่าวกันเช้านี้นะครับ 21 ตุลาคม 64 จากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผม ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขกับการทำงาน แล้วก็สู้ๆผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันด้วยดีนะครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ